ไปใช้ชีวิตในโฮมสเตย์กลางหมู่บ้านไร้แผ่นดิน กินปูเนื้อหวานๆไข่แน่นๆแบบไม่อั้น แถมยังมีอาหารทะเลบุฟเฟ่ให้อีก สาม มื้อ เก๊กฮวยมีฟองให้กดดื่มฟรี ล่องแพชมเหยี่ยวเล่นน้ำกลางทะเลแหวกแถมมีกิจกรรมสนุกสุดมัน เตรียมกำเงินคนละ หนึ่งห้าเก้าศูนย์แล้วตามต้องมาเที่ยวได้เลยที่ชายน้ำจันท์โฮมสเตย์ มาถึงจุดจอดรถเราต้องนั่งเรือเข้าไปนะ ทางที่พักเขามีบริการรับส่งฟรี นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราพามาโฮมสเตย์ที่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน มาถึงที่พักเหนื่อยๆเขาก็เตรียมมื้อเที่ยงไว้รอเราแล้ว มื้อนี้ขาดไม่ได้เลยคืออาหารถิ่นของจันทบุรี น้องเป็นหมูชมวงที่มีความนุ่มเปื่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆคืออร่อยมาก และอีกหนึ่งเมนูเด็ดเลยคือผัดเส้นจันทร์ที่นี่เขาใส่มาให้ทั้งกุ้งและปูเลยนะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยซอสเข้มข้น น้ำพริกกะปิพร้อมเซตผักก็เสิร์ฟคู่กับไข่เจียวกุ้ง ตัวน้ำพริกกะปิคือหอมเป็นเอกลักษณ์ เขาใช้กะปิที่ทำเองในหมู่บ้านไร้แผ่นดิน กินคู่กับไข่เจียวที่เขาใส่เนื้อกุ้งมาแน่นๆคือดีมาก ส่วนถ้วยนี้เป็นแกงส้มดอกไม้ที่ใส่ปลามาชิ้นใหญ่ๆ รสชาติแกงคือจัดจ้านเลย และความพิเศษของมื้อนี้เขาจะมีห่อหมกปลาแถมให้คนละห่อ ตัวเนื้อสัมผัสของห่อหมกคือนุ่มและหอมเครื่องแกง ไม่ต้องห่วงนะใครตามมาจะได้กินแบบเราหมด และที่พลาดไม่ได้เลยคือ station ของส้มตำ จะตำปูตำไทยตำปลาร้าก็โชว์ฝีมือกันเองได้เลยอ๋อเราลืมบอกไปกับข้าวจานไหนหมดสามารถยกมือขอเขาได้ อิ่มแล้วก็มาล้างปากด้วยส้มหรือหวานเย็นกัน ใครพาเด็กๆมาน่าจะชอบน่าดู เขาจัดเรียงไว้เราสามารถบริการตัวเองได้เลย และมาที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องดื่มนะ น้ำเปล่าน้ำแข็งโซดาน้ำอัดลมเขาก็มีบริการเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่ใช่แค่นี้นะ ชากาแฟโอวัลตินขนม เปิดให้กินตลอดที่เข้าพักหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้ อิ่มแล้วก็ตามเรามาดูห้องพักกัน เขาจะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ซอยเป็นห้องๆ อย่างครอบครัวเราได้เป็นห้องใหญ่เลย ห้องนี้นอนได้มากสุดถึง สิบสอง คน ห้องน้ำก็มี สอง ห้องไม่ต้องแย่งกัน เครื่องทำน้ำอุ่นแอร์พัดลมทีวีก็มีให้ครบ หรือถ้าใครมากับคู่รักหรือครอบครัวเล็กๆ ก็มีห้องแยกให้ด้วยนะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบเหมือนกัน และจะบอกว่าที่นี่รับน้องหมาน้องแมวไซส์เล็กด้วยนะ เก็บของพักผ่อนหย่อนใจให้เต็มที่บ่ายสามโมงก็ได้เวลาของล่องแพ ก่อนไปเขาจะแจกแก้วให้ใส่เครื่องดื่มไว้ปาร์ตี้บนแพ น้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำแข็งอะเขาเตรียมไว้ให้ และถ้าใครเตรียมน้องแอลมาก็สามารถเอาขึ้นแพมาดื่มได้เหมือนกัน และที่นี่เป็นแพไซส์ใหญ่เขาจะลากไปกลางทะเลจุดที่มีทะเลแหวกตลอดระยะทางก็มีน้องเหยี่ยวมาบินต้อนรับ วันที่เรามาน้ำขึ้นสูงเลยไม่เห็นทะเลแหวกแต่ไม่เป็นไรเขามีเรือคายักให้พายเล่น หรือถ้าใครอยากสนุกสุดเหวี่ยงต้องมาเล่นน้องโซฟานี้เลย เป็นของคนขับเรือแถวโฮมสเตย์นะรอบละสามร้อยมันมากใครมาต้องลอง เล่นกันสนุกสุดเหวี่ยงแล้วก็กลับมาเตรียมตัวรอมื้อเย็นพอในมื้อนี้เขามีเก๊กฮวยมีฟองเติมไม่อั้น ใครที่ตั้งใจมาปาร์ตี้และร้องคาราโอเกะต้องไม่ผิดหวัง เครื่องดื่มคือรวมในราคานี้แล้วนะ และแล้วก็ถึงมื้อไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ เขาจัดไว้เป็นอาหารทะเลให้เราเติมกินแบบไม่อั้น อย่างปูทะเลเขาก็คละมาทั้งปูไข่และปูเนื้อ ใครเป็นทีมเนื้อปูหรือไข่ปูคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ ถ้าเป็นทีมไข่ปูมาที่นี่ก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่าที่เขาเตรียมไว้ให้คือไข่แน่นๆ กินกันไปเลยแบบไม่อั้นจะกินคนละสิบโลเขาก็ไม่ว่า เวลากินอย่าลืมราดน้ำจิ้มพริกเกลือลงไปด้วยนะ เพราะเขาทำมาได้จี๊ดจ๊าดเหมาะกับซีฟู้ดสุดๆ ใครที่ชอบกินเหมือนเรามาที่นี่เลยจะไม่ผิดหวัง และใครที่ชอบกินเนื้อปูก็ไม่ต้องกลัว fail ปูที่นี่เขาสดเนื้อแน่นหวานฉ่ำ ตัวกุ้งเขาก็มีให้กินทั้งกุ้งลายเสือแล้วก็กุ้งขาว จานแรกที่เขาเสิร์ฟมาจะเป็นกุ้งลายเสือนะ ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ ย่างมาสุกพอดีเนื้อเด้งกรอบ แต่ถ้ากินจานนี้หมดแล้วจานต่อไปจะเป็นกุ้งขาวนะ ความหวานกรอบอร่อยเด้งก็ไม่แพ้กัน ใครที่รักการกินกุ้งต้องพุ่งตัวเข้ามาเลย ปลากระพงทอดตัวใหญ่ๆไซส์บิ๊กบึ้มเขาก็มี เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำราดยำมะม่วงสุดแซ่บ อันนี้แล้วบอกก่อนนะ เขาจะเสิร์ฟตามกรุ๊ปตามจำนวนคน อย่างบ้านละมา ห้า คนก็จะได้ หนึ่ง ตัวใหญ่ๆ ตัวปลาคือเขาทอดมาได้ดีมาก ด้านนอกนี่กรอบเนื้อด้านในยังชุ่มฉ่ำ กินตัวเนื้อปลากับน้ำยำรวมกันคือฟินเลย และของที่จะมากินแกล้มกับน้ำเก๊กฮวยก็จะมีกุ้งแช่น้ำปลากับหมึกลวกจิ้ม ตัวกุ้งแช่น้ำปลาเขาจะเรียงรายมาอย่างสวยงามและน่ากิน ส่วนตัวหมึกลวกจิ้มก็มาแบบ สดๆไม่คาว เนื้อนี่ยังกรอบเด้ง เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แปลกตาที่เราเคยไปโฮมสเตย์มา นอกจากนี้เขายังมีทอดมันปลาชิ้นใหญ่ๆ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก อร่อยจริงจัง บ้านเราบ้านเดียวก็จัดไปแล้ว สาม จาน และถ้าอยากกินอะไรร้อนๆเขาก็มีต้มยำทะเลน้ำข้นให้ด้วย ตัวเนื้อสัตว์เขาใส่มาให้แบบจุกๆเต็มหม้อ รสชาติของน้ำต้มยำคือถูกต้องมาก ความเปรี้ยวเผ็ดลงตัว เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ซดไม่หยุดเหมือนกัน และของหวานปิดมื้อนี้ก็คือแตงโม น้องนี่มาเย็นๆหวานสดชื่น มื้อนี้คือมื้อไฮไลท์เลยเพราะเขาจะมีอาหารทะเลสดๆให้กิน เก๊กฮวยมีฟองไม่อั้นแถมมีคาราโอเกะด้วย นอนหลับฝันดีตื่นมามื้อเช้าก็มีอาหารมารอเราแล้ว เขาจะมี station ของชากาแฟขนมปังให้เราบริการตัวเองได้เลยอย่างเต็มที่ นอกจากนี้เขายังมีข้าวต้มทะเลแบบร้อนๆ กินกี่ถ้วยก็ได้เอาให้จุกกันไปเลย อิ่มแล้วก็ไปเดินเล่นแถวๆโฮมสเตย์กัน เพราะเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชน แถมยังมีของ local ในพื้นที่จำหน่ายด้วย ครั้งนี้เป็นการมาพักผ่อนกลางทะเลที่เราประทับใจมาก ที่พักดีอาหารอร่อยอยู่ริมทะเลชิลๆ มีกิจกรรมสนุกๆและเก๊กฮวยมีฟองฟรี จ่ายเงิน หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ทีเดียวแล้วจบครบ เป็นอีกหนึ่งการพักผ่อนและท่องเที่ยวที่อยากให้ทุกคนมาลอง อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์หรือทักไปหาที่โฮมสเตย์เลยก็ได้นะ ถ้าอยากตามเรามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและจองกันเลย